คุณเคยคิดไหมครับว่าโปเกมอนเหล่านี้มันเป็นโปเกมอนธาตุหิน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับผมมีโปเกมอน3ตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นสายพันธุ์ของอุซกกี้ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นสายพันธุ์ของสึโบสึโบะซึ่งที่จริงไม่ใช่สายพันธุ์ก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีร่างวิวัฒนาการนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นโปเกมอนที่เข้าข่ายความน่าสงสัยครับผมว่าใครจะไปคิดว่าเห็นหน้าตาพวกมันเป็นประมาณนี้นะครับมันจะเป็นโปเกมอนธาตุหินนะแต่ว่าความจริงแล้วมันเป็นธาตุหินครับผมแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมี story ของความเป็นธาตุหินของพวกมันด้วยครับว่าทำไมหน้าตาแบบนี้ถึงกลายมาเป็นโปเกมอนธาตุหินได้ว่านอกจากเรื่องของ story ที่น่าสนใจของพวกมันแล้วนะครับผมยังมีความรู้สึกว่าค่า status บางอย่างของพวกมันก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับจะมีข้อมูลอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักเจ้าโปเกมอน3ตัวที่มีเจ้าอุโซฮาจิอุซกกี้แล้วก็สึโบสึโบะนะครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับตัวนี้จะมีชื่อว่าอุโซฮาจินะครับผมอุโซฮาจิเป็นโปเกมอนบอนไซธาตุหินครับผม <laughs> คือแบบว่าเป็นบอนไซนะแต่ว่าเป็นธาตุหินครับผมคือตัวของมันเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะของมันนะครับมีความคล้ายเป็นกระถางต้นไม้นะครับแล้วก็มีลำต้นก็คือเขาบอกแล้วเนาะว่าเป็นต้นบอนไซซึ่งก็จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นพืชนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่าไม่มีคุณสมบัติอะไรที่เป็นพืชเลยนั่นเองครับผมซึ่งคนที่มองมันนะครับก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นโปเกมอนที่น่ารักดีนะเวลาที่ได้มองมันก็จะรู้สึกสงบใจรู้สึกถึงแบบความน่ารักน่าชังของมันครับทีนี้เนี่ยตัวอุโซฮาจินะครับต้องบอกว่ามันมีขาด้วยเนาะมันก็เลยสามารถที่จะเดินไปนู่นเดินไปนี่ได้แต่ว่าด้วยน้ำหนักของมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับขาของมันเลยแบบว่ารับไม่ค่อยไหวแล้วก็ปวดง่ายมากๆเลยนั่นเองครับผมแหมเป็นโปเกมอนแบบดู baby นะแต่ว่าดูพฤติกรรมเป็นคนแก่มากซึ่งแน่นอนว่าด้วยความเป็นโปเกมอนธาตุหินอย่างเงี้ยมันก็จะแพ้น้ำนะครับโดยที่ว่าตัวของอุโซฮาจิเนี่ยคือจะไม่ถูกกับน้ำเลยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ยกลไกทางธรรมชาติบางอย่างก็ทำให้น้ำซึมเข้าไปในร่างกายของมันครับทีนี้เนี่ยร่างกายของมันก็ต้องมีกลไกในการปกป้องตัวเองเพราะว่าถ้ามีน้ำอยู่ในร่างกายของมันมากเกินไปจะทำให้มันรู้สึกไม่สบายตัวเป็นอย่างมากเลยครับซึ่งวิธีการปล่อยน้ำของเจ้าอุโซฮาจิเดี๋ยววิธีการขับน้ำก็แล้วกันเนาะปล่อยน้ำแล้วมันแปลกๆนะครับ คือตัวอุโซฮาจิเนี่ยเวลาที่มันจะขับน้ำออกจากร่างกายก็จะละม้ายคล้ายกับการที่คนเราขับเหงื่อนั่นแหละครับคือเวลาที่มันรับน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีการขับน้ำออกมาจากบริเวณดวงตาของมันครับผมและทีนี้ในบางพื้นที่บางครั้งก็จะมีพวกฝนตกเยอะมีหมอกตกน้ำค้างอะไรพวกนี้เยอะทำให้อุโซฮาจิเนี่ยมีปริมาณน้ำเข้าไปในร่างกายเยอะมากทำให้มันต้องขับน้ำออกมาจากตาของมันเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุโซฮาจิที่อยู่ในโหมดแบบนี้นะครับคนก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมโปเกมอนตัวนี้เนี่ยมันชอบร้องไห้จังเลยนะซึ่งบางครั้งอะครับมันยิ้มแต่มันขับน้ำไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนร้องไห้ทั้งที่ยิ้มอะครับผมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ร้องไห้นะในทางกลับกันครับผมตัวของอุโซฮาจิเนี่ยถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะของใจสู้แล้วก็ไม่ได้ขี้แยอะไรขนาดนั้นนะทีนี้ถ้าถามว่าโปเกมอนเทรนเนอร์อย่างเราอยากจะเห็นเจ้าอุโซฮาจินี้สามารถไปพบได้ที่ไหนก็ ง่ายๆเลยครับเราต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่มันแห้งๆมีป่าแล้วก็อยู่ห่างไกลจากแม่น้ำเนาะตัวของมันก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นแหละเพื่อไม่ให้ร่างกายของมันเนี่ยมีการแทรกซึมของน้ำเข้ามามากเกินไปนะครับแล้วก็สรุปให้ได้ตรงนี้เลยว่าถ้าหากว่าตัวของอุโซฮาจิมีน้ำเข้าไปในสัดส่วนของร่างกายมากจนเกินไปนะครับมันจะเกิดอาการสำลักแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตกันได้เลยทีเดียวครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะเลี้ยงมันก็ให้มันอยู่ห่างๆน้ำไว้เป็นดีครับคราวนี้มาดู status ของอุโซฮาจินะครับผม status ของอุโซฮาจิเนี่ยถือว่ายังเป็นโปเกมอน baby นะไม่ต้องคาดหวัง status เยอะครับซึ่งพอไม่คาดหวังเยอะปุ๊บไอ้น้อยก็น้อยไปเลยนะ <laughs> ครับผม Special Attack 10 แล้วก็ค่า speed อยู่ที่ 10 นะครับผมซึ่งก็เป็นโปเกมอนที่ไม่ได้เร็วอะไรเลยแต่ว่าค่าพลังโจมตีกับป้องกันปกติของมันนี่เอาเรื่องนะอยู่ที่ 80 กับ 95 เลยครับเป็นสายป้องกันที่แท้ true นั่นเองครับผมอันนี้จะพามาดูร่างพัฒนาของมันบ้างครับเมื่ออุโซฮาจิมีการจดจำธาตุที่มีชื่อว่าเลียนแบบแล้วมันก็มีการ level up ปุ๊บมันจะกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าอุซกกี้ครับผมอุซกกี้เป็นโปเกมอนจอมเลียนแบบธาตุหินครับผมซึ่งดูรูปร่างลักษณะภายนอกของอุซกกี้นะครับผมเราจะเห็นว่ามันดูมีความเป็นต้นไม้มากๆเลยนะมีเขาที่เป็นรูปลักษณ์ตัววายแล้วก็มีแขนที่เหมือนกับมีเป็นคล้ายๆเมล็ดพืชงอกออกมานะครับแล้วก็มีขาสองข้างของมันครับซึ่งตัวของมันนี้ก็สามารถเดินไปเดินมาที่นู่นที่นี่ได้แต่ทีนี้นะครับตัวอุซกกี้มักจะมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งคือเอาขาฝังกับพื้นดินและทีนี้ทำตัวเหมือนเนียนๆเป็นต้นไม้นั่นเองครับซึ่งเวลาที่คนเดินผ่านไปผ่านมาไม่มีใครสังเกตเลยนะครับว่านี่มันคือโปเกมอนหรือเปล่าหรือเป็นต้นไม้จริงๆหรือเปล่าหรือเป็นต้นไม้ปลอมนะครับบอกได้เลยว่าเนียนจริงๆนะครับผมและทีนี้การพูดถึงชนิดของมันก็แน่นอนครับผมพอเป็นโปเกมอนจอมเลียนแบบปุ๊บสิ่งที่มันเลียนแบบได้คล่องแคล่วที่สุดก็คือเป็นต้นไม้นี่เองครับซึ่งต้องบอกว่าตัวอุซกกี้บางครั้งมันก็ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรเป็นพิเศษนะครับแค่อยากไปแบบว่าอยู่ท่ามกลางแดดนิดนึงตากแดดแล้วก็ทำตัวเป็นต้นไม้อะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าตัวอุซกกี้ก็ต้องบอกว่ายังมีความละม้ายคล้ายกับอุโซฮาจิตรงที่ว่ามันไม่ชอบน้ำครับผมบางครั้งเนี่ยมันปลอมตัวเป็นต้นไม้อยู่ดีๆใช่ไหมครับถ้าหากว่าฝนตกลงมาปุ๊บมันก็เรียกว่าหนีตายเลยครับเพราะว่าถ้ามันโดนน้ำไปปุ๊บเนี่ยร่างกายของมันก็เหมือนจะได้รับความเสียหายไปด้วยและอาจจะทำให้มันแบบเจ็บป่วยไม่สบายอะไรพวกนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะแต่การปลอมตัวเป็นต้นไม้ของอุซกกี้นะครับบอกเลยว่ามีจุดอ่อนอยู่ช่วงหนึ่งครับผมนั่นก็คือช่วงฤดูหนาวครับทำไมจุดอ่อนถึงไปอยู่ที่ฤดูหนาวใช่ไหมครับเป็นเพราะว่าถ้าทุกคนเห็นแขนของอุซกกี้ครับทุกคนก็จะเห็นชัดเจนว่ามันเป็นสีเขียวใช่ไหมครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปเดินในป่าต้นไม้ก็คือต้นสีน้ำตาลแล้วก็ถ้ามีกิ่งก้านใบอะไรพวกนี้ก็มักจะเป็นสีเขียวและถ้าเกิดว่าเข้าฤดูหนาวมีหิมะตกลงมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยต้นไม้จะถูกเปลี่ยนเป็นสีขาวทั้งต้นเลยครับแต่ถ้าอุซกกี้มันทะลึ่งไปปลอมเป็นต้นไม้ในช่วงฤดูหนาวแล้วหิมะตกลงมานะครับหิมะที่โอบหุ้มตรงส่วนสีเขียวๆของมันนั่นนะครับจะถูกละลายไปทันทีซึ่งการถูกละลายไปทันทีปุ๊บก็จะเห็นว่าเป็นสีเขียวคนก็จะรู้ได้เลยว่าเดี๋ยวก่อนต้นไม้ที่โดนหิมะปกคลุมอย่างนี้มีส่วนสีเขียวๆไม่ใช่แล้วนี่คือโปเกมอนแน่ๆและคนที่รู้จริงก็จะคาดเดาได้เลยครับผมว่ามันคือเจ้าอุซกกี้ด้วยประการฉะนี้นี่เองครับผมถึงถ้าถามว่าอุซกกี้เนี่ยได้รับความนิยมในพวกโปเกมอนเทรนเนอร์แนวไหนใช่ไหมครับก็จะเป็นพวกคนสูงอายุนะคนสูงอายุบางครั้งก็จับเจ้าอุซกกี้ไปเลี้ยงที่บ้านให้ยืนนิ่งๆอยู่ในบ้านอะไรพวกนี้ แล้วการเฝ้าดูส่วนเขียวๆของไออุซกกี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกคนสูงอายุชอบทำกันครับผมก็เหมือนดูนิ่งๆสวยๆเขียวๆไปอะไรแบบนั้นนะเนาะคราวนี้นะครับจะพามาดู status ของอุซกกี้กันนะครับ status ที่เป็นจุดเด่นจุดด้อยของอุซกกี้นะครับจะคล้ายกับของอุโซฮาจิเลยนั่นก็คือพลังโจมตีป้องกันสูงๆนะครับอยู่ที่100กับ115อย่างนี้เนาะแต่ว่าค่า speed กับค่า Special Attack คือไอ้ Special Attack ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่า speed แบบนี้ก็เป็นโปเกมอนที่ผมว่านะเอาไปเล่นสายโจมตีแล้วก็อยู่ใน Trick Room เนี้ยมีโอกาสที่จะปิดเกมศัตรูได้เหมือนกันนั่นเองครับตอนแรกนึกว่า status จะไม่น่าเล่นกว่านี้นะแต่ว่าดูแล้วดูไปดูมาน่าจะเอาไว้เล่นได้ครับผ่านไปกับเจ้าอุซกกี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นอีกโปเกมอนตัวหนึ่งที่ทุกคนต้องไม่คิดว่ามันเป็นธาตุหินแน่นอนนั่นก็คือเจ้าสึโบสึโบะครับสึโบสึโบะเป็นโปเกมอนเรืองแสงธาตุแมลงและธาตุหินครับผมแค่บอกว่าเป็นธาตุหินเนี่ยก็แทบจะไม่เชื่อตาตัวเองแล้วนะครับนี่มีธาตุแมลงเข้ามาอีกด้วยครับผมคือแบบว่าช่วงแรกๆที่เราเห็นว่ามันดูเหมือนเป็นเต่าหรือเปล่าเอ๊ะอาจจะมีธาตุน้ำหรือไม่อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่มีเลยครับผมไม่มีอะไรเกี่ยวกับธาตุน้ำเลยในหนำซ้ำมันแพ้น้ำด้วยนะโดยที่ตัวของมันเนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่ามันจะเหมือนมีเป็นกระดองอยู่นั่นเองครับกระดองสีแดงๆเนาะแล้วก็จะมีขายื่นออกมาได้4อันครับผมนอกจากนั้นแล้วก็มีส่วนคอของมันที่สามารถยื่นออกมาได้ครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยรูของสึโบสึโบะนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะหมายถึงพวกแบบขนาดหรือจำนวนรูอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีลดหลั่นกันไปบ้างตามแต่ละสายพันธุ์ตามแต่ละตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของมันครับโดยกระดองนี้นะครับถ้าหากว่าเราลองไปสัมผัสดูเนี่ยสัมผัสมันจะมีความสักๆคล้ายๆพวกแบบหินทั่วไปอะไรแบบนี้เลยนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สึโบสึโบะเนี่ยกลายเป็นโปเกมอนธาตุหินก็ได้นะและทีนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือพฤติกรรมการใช้ชีวิตของสึโบสึโบะที่ว่ามันมักจะไปเดินเล่นแถวชายหาดแนวป่าชายเลนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไปเก็บพวกผลไม้เข้ามาซึ่งผลไม้นั้นมันเก็บกินบ้างก็ได้นะครับหรือบางครั้งเนี่ยมันก็เอาใส่เข้าไปในรูของมันเพื่อสต็อกเอาไว้นั่นเองครับและทีนี้ผลไม้ต่างๆนานาที่สต็อกอยู่ในตัวของสึโบสึโบะนะครับว่ากันว่าบางครั้งนะมันจะหดตัวเองเข้าไปในกระดองของมันครับผมหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าทำการบีบอัดอยู่ในนั้นนะครับพอบีบอัดอยู่ในนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะมีรูบางรูที่มีน้ำผลไม้คั้นออกมาได้ครับผมซึ่งอันเนี้ยมันเอาคั้นมากินเองเป็นหลักนะเพราะว่านึกภาพร่างกายของเจ้าสึโบสึโบะที่บีบอัดผลไม้อยู่ข้างในกระดองนี้นะครับคิดว่าจะมีใครอยากกินหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เขาบอกว่าคั้นออกมาเป็นน้ำผลไม้ได้ครับซึ่งไอ้น้ำผลไม้จากกระดองของสึโบสึโบะเนี่ยไม่มีใครกินก็จริงนะแต่ว่ามีอันนึงที่พอจะเอาให้สิ่งมีชีวิตอื่นกินได้ครับนั่นก็คือตัวของสึโบสึโบะเนี่ยเวลาปกติแล้วถ้ามันไม่ได้ออกไปหาอาหารแล้วมันอยู่ในรังของมันนะครับรังของมันเนี่ยก็มักจะเป็นแบบพวกโพรงหินอะไรแบบนี้และตัวของสึโบสึโบะครับมันจะมีการหลั่งเป็นของเหลวสารตรงจากร่างกายของมันมาแล้วทีนี้ของเหลวนั้นนะครับว่ากันว่าถ้าเอาไปหมักกับพวกธัญพืชนะครับมันจะหลอมรวมกันเป็นเนื้อเดียวและทีนี้จะได้น้ำที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยครับคือให้ทุกคนนึกภาพว่าของเหลวจากตัวสึโบสึโบะไปผสมกับธัญพืชแล้วออกมาครับผมแล้วทีนี้มันเป็นน้ำที่เขาบอกว่ารสชาตินะครับมันจะคล้ายกับน้ำเห็ดสกัดครับผมก็ มีความหลากหลายทางชีวภาพมากเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ ซึ่งอันนี้แน่นอนว่าโปเกมอนสามารถกินได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมหาข้อมูลเขาไม่ได้บอกว่าคนกินได้หรือเปล่านะครับผมไอที่บอกว่ารสชาติเหมือนน้ำเห็ดสกัดอันนี้อาจจะเอามาจากโปเกมอนก็ได้นะ อันนี้จะให้ดู status ของเจ้าสึโบสึโบะครับผม status ของสึโบสึโบะแม่เจ้านะครับทุกคนเห็นบอกว่าค่า Attack ค่า Speed แล้วก็ค่า Special Attack ไหมเหมือนไม่มีอะครับผมอยู่ที่ 10 เท่านั้นเองนะ และทีนี้ค่าพลังป้องกัน 2 ด้านของมันนะครับอันนี้บอกเลยนะว่าเป็นต้นๆของเกมเลยครับ230 ทั้ง 2 ด้านนี้นะคือต้องบอกว่าสึโบสึโบะครับมันจะมีวิธีการเล่นที่ว่าสลับพลังโจมตีกับพลังป้องกันได้นะ ซึ่งพอสลับเสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าตัวของมันจะเปลือกอ่อนทันทีเลย แต่ว่าพลังโจมตีของมันก็จะสูงขึ้นอย่างมหาศาลครับเรียกว่าเป็นโปเกมอนที่มีการเล่นที่สุดโต่งทั้ง 2 ด้านเลยนะ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยผมว่าให้มันยืนในฐานะที่ว่าป้องกันเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็อาจจะเอาไว้เล่นแบบสาย support สายก่อกวนอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าหากว่าเราสลับให้พลังโจมตีมันสูงปรี๊ดๆแบบนี้ แล้วทีนี้มันใช้ท่าอย่างพวก Gyro Ball ที่ความรุนแรงจะขึ้นอยู่กับความต่างของ speed เรากับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยผมว่าอีกฝ่ายหนึ่งโดนเข้าไปก็ไส้แตกนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของอุโซฮาจิ อุซกกี้ แล้วก็สึโบสึโบะครับผมโปเกมอนที่เราดูตอนแรกเราก็แทบดูไม่ออกเลยครับว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุหินหรือนี่ แต่มันก็คือโปเกมอนธาตุหินที่แพ้น้ำอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนั่นเองครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีข้อมูลอื่นอยากจะมาพูดคุยเพิ่มเสริมเติมตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ โดยเฉพาะเจ้าสึโบสึโบะเนี่ยคิดว่ามีคนเคยเจอ มีคนเคยใช้แน่นอนครับผมเป็นโปเกมอนที่มีวิธีการเล่นสุดโต่งไปนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าเอาไปเล่นได้จริงครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรมาพูดคุยให้ฟังกันบ้างสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ